สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ วันนี้ครับมาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขับเคลื่อนสู่การเรียนรู้ของหน่วยโดยการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างระบบนิเวศให้พื้นที่ให้มีความสมบูรณ์ครับและพร้อมที่จะเป็นสถานที่ในการศึกษาดูงานให้กับส่วนราชการและประชาชนต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของศิษย์พอเพียงเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาเทิดไท้องค์ราชันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ไปต่อกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้โครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรดาในการคัดแยกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ปลานิลจิตรดาเพื่อเตรียมการผสมพันธุ์ปลาในการผลิตลูกปลานิลจิตรดาในการแจกจ่ายให้กับประชาชนและโครงการพระราชดำริต่อไปครับณโครงการฟาร์มตัวอย่างพันธุ์ปลาน่าเที่ยวหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
ทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา